รูป13
ห้ามเด็ดดอกคอสมอส
รู้ว่าที่ไหนจังหวัดนี้
อืม
กับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารัก กลัว
ยืนก็ได้สวย หนึ่งสองสาม
เขาว่าปีนี้ได้หรอ
เขาว่าอีกแล้ว
อ๋อครับ แล้วเป็นไงครับที่มาชมเห็นความสวยงามแล้ว
ดีค่ะกำลังปลูกขึ้นอีกเยอะแยะเลย
อืม ตอนนี้ดอกโอเคแล้วนะครับ
ค่ะ ชื่อหน่อยค่ะ
ชื่อจริงครับ
ดวงเดือนค่ะ
ดวงเดือนนามสกุล
ศรีบุญค่ะ
ศรีบุญอายุเท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
30นะคนอำเภอ
อำเภอหนองบัวระเวค่ะ
อ้าว
แต่มาทำงานที่
แล้วเรารู้ได้ไงว่ามีแปลงดอกไม้หรืออะไรเนี่ย
ก็ดูจากเพจเขาลงเพจ
อ๋อเห็นในเพจแล้วรู้สึกไงครับมาดูแปลงแล้ว
ก็สวยค่ะ
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจ
เอาฝากถึงนักท่องเที่ยวทั่วไปครับ
<laughs>
ก็ถ้ามายังไงครับอยู่ไหน อ่า
อาจจะไม่รู้จักทางนะคะ
อยู่ของพื้นที่ทรัพย์ใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คนทางนี้
ไม่ไอแปลงดอกไม้นะครับ
แปลงนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอซับใหญ่
ครับถ้านักท่องเที่ยวท่านอื่นจะมาเป็นไงครับบอกช่วงนี้ดอกเป็นไงบ้าง
ดอกช่วงนี้กำลังบานค่ะกำลังสวยเชิญแนะนำให้มาช่วงเช้าค่ะ
อืมครับ
ช่วงบ่ายก็จะร้อนหน่อย
โอเคครับ